สวัสดีครับ ป้ายด้านหน้าโครงการติดใหม่นะครับ ขนาด สองจุดสี่ คูณ หก เมตร ความกว้างคือ สองจุดสี่ นะครับ หมายถึงความสูงนะความความกว้างของ ป้ายเรา แล้วความยาวแนวนอนนะ คือ หก เมตร น้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นาใหญ่วิว
บาย
By Enjoy Home
นี่จำพิกัดได้ไหมจำพิกัดได้ไหม
ที่นาใหญ่
พิกัด บ้านนาใหญ่
บ้านนาใหญ่
ตรงข้าม
ตรงข้ามร้าน
โรงน้ำอะไร
โรงน้ำ
โรงน้ำวงสะท้อน
แข็ง
ตำบลนากลางอำเภอ
นาใหญ่
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเนี่ยเบสวนเวียนอยู่กับนาใหญ่อยู่เนี่ยแหละครับ ป้ายใหม่ป้ายใหม่เรา ก่อนหน้านี้เราติดขนาดสองคูณสามเมตร ป้ายใหญ่ตัวนี้เราย้ายมาจากเฟสหกของเรานะครับเนื่องจากเฟสหกเขามีการวางระบบท่อระบายน้ำด้านหน้าโครงการที่เราตั้งป้ายไว้ก่อนหน้านี้ เขาก็เลยรื้อป้ายออก แล้วก็เลยย้ายมาติดตรงนี้พอดีแต่ป้ายที่อยู่หน้าเฟสแปดเรายังคงอยู่นะแต่ตอนนี้อยู่เฉพาะโครง อยู่เฉพาะโครง ป้ายขนาดนี้นะถ้าถ้าปีหนึ่งนะก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทได้นะครับภาษีป้าย นี่ ความสูงจากพื้นจนถึงขอบล่างประมาณหนึ่งเมตร นี่สวยๆเลยทักทายทุกคนนะครับ หลังที่หนึ่ง งานฝ้าเตรียมเข้าครับผม แล้วเราก็จะเริ่ม งานรั้วรอบบ้าน ฝนตกนะครับวันนี้ วันนี้ที่สูงเนินขามทะเลสอโคราชฝนตกนะครับ น้องบอสน้องเบสมาเที่ยวในงาน เสียงดังฟังชัดหรือเปล่าครับ ฝนตก น้ำยังนองๆอยู่เลยแต่ตกไม่หนักมาก พอหายร้อนพอหายร้อน น้องบอสเมื่อมาถึงหน้างานหน้าที่ของเขาก็คือเขาก็จะถ่ายรูป ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับบางครั้งก็จะมีตัวเองเข้าไปบ้างน้องเบสเข้าไปบ้างหรือว่าบางครั้งก็จะมีเฉพาะหน้างาน คือสิ่งที่ทำเป็นประจำ นะ ขอบคุณน้องบอสมากๆป้ายขนาดเท่าไหร่ครับจำได้ไหมป้ายขนาดเท่าไหร่จำได้ไหม สองจุดสี่ คูณ หก เมตร ไวนิลขนาดนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ทีมงานวัชรินทร์ขามทะเลสอทำให้ขอบคุณมากๆสวยๆเลยนะครับนี่ สาม ดี ก็สวยรูป สาม ดี ผังโครงการก็สวย ตัวหนังสือก็คมชัด ช่วงนี้ลมไม่เลยไม่ได้แรงอะไรมากเราเลยไม่จำเป็นต้องเจาะรูเจาะอะไรนะครับ บางช่วงเวลาจะต้องมีการกรีดด้วยนะกรีดไวนิลช่วย แต่ของเราไม่ต้อง ปลอดภัยปลอดภัย โอเคงานรั้วทำตอนไหน ทักทายทุกคนนะครับเป็นไงกันบ้างช่วงนี้ลูกค้าให้การตอบรับดีหรือเปล่า ได้โอนรัวๆกันบ้างไหมของเราเฟสสองนาใหญ่พิกัดบ้านนาใหญ่ตรงข้ามโรงน้ำวงสะทรตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาลูกค้าก็ให้การตอบรับดีในระดับหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆรอบ้านเสร็จอัปเดตเอกสารยื่นกู้ต่อไปเพราะมีลูกค้าจับจองมาแล้ว บางส่วน งานรั้วเราจะเริ่มหลังจากที่เราฉาบ รอบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนภายในของ ของบ้านเขาก็จะมีการปูกระเบื้องมีงานฝ้า มีงานสีต่อไปนั่นคือส่วนของเขาแต่หลักๆคืองานรั้วของเราที่เราจะคุยกันในไลฟ์นี้ เราจะเริ่มหลังจากที่เราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราฉาบ ภายนอกนะครับทั้งภายในและภายนอกของบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาแนวรั้ว นะครับให้ทีมงานช่างของเราก็ขอบคุณทีมงานช่างชายทีมงานช่างอ ของช่างชาย <laughs> ทีมงานเราเนี่ยครับนะ มากๆผมก็จะให้ทีมงานช่างประจำของเราช่วยงานรั้วงานระบบสุขาภิบาลต่างๆด้วย นะครับก็ดูแลกันไป ไปดูหน้างานกัน หลังจากที่เราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วงานรั้วเราก็จะเริ่มนะครับ ทีมช่างเราก็จะมาหาระยะ ระยะห่างระหว่างเสารั้วสองเมตรห้าสิบ ที่เราทำมาโดยตลอดคือประมาณนี้ ระยะสองเมตรห้าสิบ พรุ่งนี้แมคโครเขาจะขุดตามนี้ เขาก็จะมีคน งานทีมงานคอยดูแลรถแมคโครอีกทีหนึ่งโอเค ระยะความลึกเป็นยังไงได้ไหม เจาะขุดสวยงามหรือเปล่า เอียงเกินไปหรือเปล่าเบี้ยวเกินไปไหมจะได้แต่งน้อยที่สุดงานจะได้คืบหน้า นะฮะ ระยะห่างระหว่างเสารั้วสองเมตรห้าสิบ ตามคอนเซ็ปต์ของเราครับ หลังแรกงานรั้วด้านหน้าจะต้องเป็นงานรั้วโชว์โอ้โห จัดเต็มอีกแล้วครับผม จัดเต็มอีกแล้วไปดูหลังบ้านกัน สำคัญนะและไอแนวหลักโฉนด จะต้องเป๊ะ แนะนำนะครับวัดโดยรอบ วัดโดยรอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง แนะนำเลยวัดโดยรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเราค่อยมาวัดระยะแต่ละหลังแต่ละหลัง เพื่อไม่คลาดเคลื่อนเราถึงจะรู้ว่าโอเคนะตรงไม่ไปล้ำคนอื่นไม่หายไปนะครับไม่ไปกินพื้นที่สาธารณะอะไรพวกนี้ แล้วสเต็ปของผมคือผมจะให้ รั้วอยู่ริมในโฉนดอยู่ริมนอก หลังจากที่เราฉาบ ริมนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนวรั้วเราจะอยู่ริมในโฉนดนะครับ คือ ป้องกันปัญหาระหว่างแนวเขตไปเลย ไม่ต้องไปผ่ากลางโฉนดไม่ต้องไปแบ่งครึ่งโฉนดกัน แต่โฉนดเราไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนอยู่ตำแหน่งเดิมตามระยะ ที่ทางสำนักงานที่ดินเข้ามาปักหลักแนวเขตไว้ให้ แต่ตอนที่เราทำเราทำริมในของเรา เมื่อทำเสร็จแล้วโฉนดจะอยู่นอกรั้วถ้าว่ากันง่ายๆจะอยู่นอกรั้วไม่ได้มาตั้งอยู่กลางรั้วกลาง หัวเสาอะไรแบบนี้นะที่เราเคยเห็นเห็นไหมครับบางที่เราเห็นโฉนดตั้งอยู่กลางหัวเสาใช่ไหม <laughs> ของเราอยู่ริมนอก เนี่ย เขาหาระยะเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แมคโครก็จะขุดหลุม งานรั้วต่อไป เทลีนเท footing ต่อหม้อ เทคานเทเสารั้วต่อไป เราทำหลังจากที่งานฉาบของเราจบเรียบร้อยแล้ว และเราจะทำก่อนการวางระบบท่อระบายน้ำ รอบบ้าน เราจะทำก่อนงานท่อระบายน้ำภายในโครงการงานถนนภายในโครงการเราจะทำงานรั้วก่อน ถ้าเป็นหลังแรกๆล็อตแรกๆที่เราพัฒนาที่เราสร้างนะครับ ทีมงานเราสังเกตเห็นระดับความสูงไหม สวัสดีครับคุณซากเห็นระดับความสูงของบ้านแล้วก็ระดับความต่างของพื้นไหมครับ นี่ ถือว่าบ้านเรา ยกค่อนข้างสูงนะ ขนาดบันไดหลังบ้านยังลอยๆเลยเห็นไหมครับ และดินก็ slope ลงมา อ่าแต่เราจะมีดินที่เหลือจากการวางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้าน แล้วก็ดินที่เหลือจากงานรั้วของเรานี่อีกที่เราจะมาใส่เพิ่มใส่เติมลงไป ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีนะเฟสนี้ ถมกำลังดีถมไม่เยอะจนเกินไปเมื่อมีการปรับ ดินรอบบ้านงานรั้วงานระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านดินก็เอามาเติมเพิ่มในส่วนของรอบบ้านอีกทีหนึ่ง ประมาณนั้นเลย จากถนน ลาดยางด้านหน้าจนถึงความสูงของพื้นบ้านเราห่างกันหกสิบเซนนะครับนี่ ห่างกันหกสิบเซนนะเพราะมันมีระยะ slope พอสมควร ระยะ slope อันนี้คือแนวรั้วด้านข้างนะครับ แนวรั้วด้านข้างที่เราจะขุดหลุม เสาพรุ่งนี้ และมีการพัฒนาต่อไป นั่นหมายความว่าอันนี้คือหลังแรกนั่นหมายความว่าจากระยะนี่ ระยะหลักหมุดระยะแอหมุดที่เราปักไว้เนี่ย ซึ่งจะเป็นกำแพงต่อไปจนถึง ถนนคือระยะของเขตทางหลวงชนบททั้งหมด ดินดินนี่ครับดินดิน วงเล็บป้ายเราก็ตั้งบนเขตทางหลวงนะครับ <laughs> นะฮะนี่คือระยะของเขตทางหลวงทั้งหมดซึ่งเขากัน พื้นที่ถนนเพื่อพัฒนาหรือว่าขยายเขตทางต่อไป ไม่ใช่เฮ้ย ทางหลวงอยู่แค่นั้นอันนี้คือพื้นที่ฟรีที่หลังแรกจะได้หรือเปล่าหรือโครงการเราจะได้หรือเปล่า เราสามารถทำรั้วถึงแนวเขต ขอบเขตทางนู้นได้เลยไหมไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้คือหลักโฉนดเราอยู่แค่นี้เอง หลักโฉนดเราอยู่ตรง เสาคอนกรีตนี่เองครับ แต่จุดนี้เราก็สามารถ จอดรถได้ปรับพื้นที่ได้สวยงามได้บางคนถ้าว่าจริงๆคือบางคนแบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะ เขาขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทำเพิงกึ่งชั่วคราวกึ่งถาวรเนี่ยซ้ำไป งานรั้วเรา อีกหนึ่งจุดที่อยากให้ทีมงานเราสังเกต เสาโชว์ เสาโชว์ที่จอดรถเราเราจะไม่ได้ทำพร้อมกันกับตัวบ้านสังเกตดูไหม สังเกตดูไหมครับ เราจะทำ พร้อมกันกับงานรั้วรอบบ้าน คือเราจะให้รถแมคโครขุดพร้อมกันตอนที่เขามาขุดรั้วรอบบ้านนี่ไงเขาทำไว้แล้ว ทำไว้แล้ว ดูระยะให้ดีนะตั้งแต่ตอนตีผังเลยเขาจะมีระยะ ห่างระยะรุ่นสองเมตรตรงนี้เราจะเผื่อไว้ด้วย ดูให้ดี ปึ๊บ โดยภาพรวมวันนี้ที่ นากลางสูงเนินฝนตกนะครับผม นะฮะ ขามทะเลสอก็ตกเหมือนกันในเมืองไม่ตกนะในเมืองไม่ตกไปรับน้องบอสน้องเบสไม่ตก ฝนตกไหมครับคุณศักดิ์ทีมงานเราทุกๆคนแต่ละพื้นที่ฝนตกหรือเปล่าครับนี้ระหว่างบ้าน ระหว่างบ้านเนี่ยดูความห่างระหว่างชายคาของบ้านจากผนังจนถึงชายคาอีกแปดสิบเซน อ้าวสองหลังเนี่ย สองหลังเนี่ยก็ถือว่ายื่นออกมาเยอะพอสมควรนะท่าน มาดูระยะของสองหลังแต่ก็ยังมีพื้นที่ ของระหว่างชายคาระหว่างหลังคาว่างอีกเยอะเลย นั่นหมายความว่าบ้านสองหลังนี้หลังที่หนึ่งหลังที่สองเนี่ย มีระยะห่าง สวยงาม โปร่งโล่งสบายแน่นอนหลังจากที่ทำงานรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านก็ยังคงโปร่งโล่งสบายอยู่ สเปคบ้านที่เราเห็นกันอยู่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองนอนสองน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกจอดรถได้สองคัน ตอนเฟสหนึ่งลูกค้าบอกว่า นะฮะนะเราเจอหน้าเจอตากันสักหน่อย ตอนเฟสหนึ่ง ลูกค้าบอกว่าพี่ ดูจากรูป สาม ดี ดูจากผังโครงการแล้วดูจากพื้นที่จริงต่างๆมันจะเล็กมันจะแน่นไปหรือเปล่า <laughs> บางคนยังไม่ตัดสินใจมาดูนะรอบ้านเสร็จก่อนอ่าเขาอาจจะโปรโมทอีกรอบนึงหรือว่ากระตุ้นโพสอะไรอีกรอบนึงหรือเปล่าประมาณนั้นมีเลยลูกค้าหลายๆท่านรอเพราะเขากลัวว่ามันจะแน่นกลัวมันจะแคบ แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วจริงๆ บอกก็เลย โปร่งโล่งสบายเหมาะสมกับการอยู่อาศัย เต็มเรียบร้อยโอนจบเรียบร้อยแล้ว มีลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าคิดว่า ยังเหลืออยู่คิดว่ายังโอนไม่หมด กะว่าจะไปดูอยู่ไม่ทันซะแล้วแล้วก็ลูกค้ากลุ่มนั้น ก็มาดูเฟสสองต่อไป พอมาเฟสสองยิ่งถูกใจเลยครับเพราะอะไรเพราะจากเฟสหนึ่งมาเฟสสองห่างกันประมาณ สองกิโลเมตรแล้วกันไม่เกินสองกิโลเมตร แต่เฟสสองของเรา เลยหมู่บ้านนาใหญ่มา แล้วอยู่ติดถนนลาดยาง นะครับอยู่ตรงข้ามโรงน้ำวงสะทอน บ้านสร้างฝั่งเดียวด้วยนะเฟสหนึ่งนี่คือบ้านเราสร้างสองฝั่งซ้ายขวาถนนผ่ากลางนะครับ โดยเผินๆถ้าใครที่ไม่เข้าใจระยะก็อาจจะมองว่ามันแน่นแต่พอมาเฟสสองบ้านสร้างฝั่งเดียวถนนตัดด้านหน้าหกเมตร แล้วระยะถนนสาธารณะเดิมนะครับ ขอบเขตทางเนี่ยประมาณยี่สิบเมตร มันถึงมีระยะ slope แบบเหลือเฟือเลยไงทำให้ภาพรวมของเฟสนี้ของเรา โล่งแล้วน่าอยู่มากๆอลองดูเลย นี่ครับ นี่คือถนนสาธารณะเดิมด้านหน้า แล้วเราก็จะ กันทางสุดซอยยาวตลอดแนวนั้นไปนะครับ แล้วบ้านนี้แต่ละหลังเฉลี่ยห้าสิบตารางวากลมๆ โอ้โห ห้องนอนห้องนอนใหญ่ของเรากว้างสามเมตรห้าสิบคูณ สี่เมตรห้าสิบ ห้องนอนใหญ่เรากว้าง สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ ห้องนอนเล็กเราสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ แล้วก็ห้องครัวเราสามเมตรคูณสี่เมตร ประมาณนั้นนะ แต่พิเศษอย่างที่บอกเฟสหนึ่งเฟสสองความพิเศษของเราคือเรา จะเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าให้กับเจ้าของบ้าน ห้องนอนที่ห้องครัว สามารถที่จะ modify <laughs> เป็นห้องนอนที่สามได้ เพราะอะไรเพราะเราเพิ่มเติมพิเศษหลังบ้านให้อีกเหมือนอย่างเฟสหนึ่งจำได้หรือเปล่าครับจำได้หรือเปล่า อันนี้ห้องรับแขกห้องรับแขก สามเมตรห้าสิบ จริงๆมันก็ห้าสิบห้าแหละ อีกห้าเซนก็เลยไม่พูด <laughs> สามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรครับ พื้นที่จริงถือว่าลึกนะครับกว้างนี่กำลังดี แต่ว่าความลึกได้เพราะลึกหกเมตร ถ้าเป็นสามเมตรห้าสิบ ห้าเมตรก็ได้ไม่น่าเกลียดบางที่เขาทำห้องรับแขกสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรก็ยังมีเลยของเราสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตร ถือว่า เหลือเฟือ เอาอยู่สวยงามแน่นอน นะครับเป็นจุดขายของเราคือห้อง รับแขกที่กว้างโล่งสบายและงาน ฝ้าที่ไม่ได้มีสลับซับซ้อนอะไรมากมายถ้าใครติดตามกันหลายๆฟีดที่มันผ่านมา แล้วก็ห้องน้ำที่ใช้งานได้จริงสองคูณสองเมตรครับห้องน้ำ ห้องน้ำเราไม่ได้แบบใหญ่เวอร์ต้องมี อ่างมีตัวคั่นโซนเปียกโซนแห้งเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นสองเมตรคูณสองเมตร จบเลย นะฮะ จำได้ไหมที่เราเคยแบ่งปันกันที่เราเคยบอกมาโดยตลอด คำถามยอดฮิต ของลูกค้า มีอะไรบ้าง พี่หนูจะกู้ผ่านหรือเปล่า ส่งเดือนละเท่าไหร่ ยอดกู้ได้เท่าไหร่มีเงินเหลือไหมส่วนต่างหรือเปล่าประมาณนี้แหละ น้อยที่จะมาถามว่าห้องน้ำ กว้างเท่าไหร่ <laughs> พี่ใช้กระเบื้องยี่ห้ออะไรโอ้โหเนี่ยแต่เราก็ใช้ของดีอยู่แล้วแหละโดยปกติของเรา นะแต่อยากให้ทีมงานเราโฟกัสให้ถูกที่ นะฮะ ไม่ใช่ว่าไปทำห้องน้ำใหญ่โตหรือว่าเพิ่มต้นทุนอะไรเยอะแยะมากมายพอถึงเวลา ลูกค้ากู้ไม่ถึงกู้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อันนี้ห้อง แอครัวเรา นะครับ เฟสหนึ่งเฟสสองที่ผ่านมาห้องครัวเราไม่ได้มีสิงภายในแล้วแต่เราเดินท่อเผื่อไว้อยู่นะครับเดินท่อเผื่อไว้อยู่แต่เราไม่ได้ ใส่แบบเทสิงวางอ่างอ่างอะไรเราไม่ได้วางแล้วเรายกไปไว้หลังบ้านที่เราเพิ่มเติมให้พิเศษ สวัสดีครับพี่พินิจคุณอาร์ตคุณศักดิ์ ลองนำไปใช้ดูนะเคล็ดลับเราเคล็ดลับเคล็ดลับ บางคนเขาก็เลย modify ห้องนี้เป็นห้องนอนที่สามไง <laughs> นะทางทางเลือกทางเลือกเพิ่ม อันนี้ห้องนอนใหญ่แล้วนะครับห้องนอนใหญ่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ ในพื้นที่สี่เมตรห้าสิบนี่มันจะมีห้อง ครัวมาแทรกแบบนี้เอ้ยโทษทีมันจะมีห้องน้ำภายในห้องนอนมาแทรกแบบนี้ มันจะมีห้องน้ำภายในห้องนอนมาแทรกแบบนี้ ในระยะสี่เมตรห้าสิบนะ นั่นหมายความว่าระยะนี้ก็จะเหลือประมาณสองเมตรแปดสิบ สองเมตรแปดสิบห้าอยู่ช่วงนี้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ช่องกระจก แบบกว้างนะครับเฟสสองเราจะไม่มีผนังตกแต่งเซาะร่องแล้วนะ อย่างที่บอก เฟสหนึ่งนากลางของเรา ทีมช่างเราไปดูรูป สาม ดี ซึ่งเราใช้รูป สาม ดี เดิมเพราะมันมันเป็นหลังคา ซี แพ็ค ที่จริง เราต้องการที่จะทำบ้านแบบเฟสแปดซึ่งเป็นรูป สาม ดี ใหม่แต่เฟสแปดดันไปเป็นหลังคาแผ่นเรียบ ซึ่งมันเป็นสาระสำคัญ นะฮะแล้วตอนนั้น สาม ดี เรายังไม่เสร็จผมก็เลยใช้รูป สาม ดี ของอ่าเฟสห้าเฟสหก ทีนี้ช่วงนั้นเราเดินทางพอดีช่างมาก่อตรงหน้าต่างพอดี ก็เลยเข้าใจว่ามีผนังตกแต่งเซาะร่อง แต่ความตั้งใจของเราจริงๆคือตั้งแต่เฟสแปดมาเนี่ยคือเราจะไม่มีผนังตกแต่งเซาะร่องแล้ว ส่วนหนึ่งคือ ดูแลยากเหมือนกัน ดูแลยากเหมือนกันผนังตกแต่งเซาะร่อง นะครับ ผนังตกแต่งซ่อนร่องก็ดูแลยากเหมือนกันในส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่เราขยายหน้าต่างห้องนอนใหญ่เพิ่มเพราะว่าเพื่อความสวยงามด้วย จุดนี้ คุยกันในภาพรวม นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ช่างฝ้าเข้าก่อนเราถึงจะ skim coat แต่ส่วนด้านบนแล้วก็ทาสีรองพื้นไว้บางส่วน นะครับของเรา skim coat ทั้งหลังเหมือนเดิมนะครับผม งานฝ้าเข้าอ่า skim coat แล้วก็เบื้อง ค่อยไล่ๆตามเงี้ยโอเคสวยงามแล้วหลังจากนั้นก็จะมาเก็บสีอีก แบบขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตามนี้เป๊ะเสมอไป นะครับบางครั้งปูกระเบื้องเสร็จฝ้ามาก็ยังมี อ่าบางครั้งฝ้ามาด้วยสีมาด้วย นะครับก็มี <laughs> หลายรูปแบบนะครับ แต่วันนี้เราแบ่งปันเรื่องของงานรั้วด้วยนะครับผมนี่ ตามขั้นตอนที่ผมทำมานะครับก็คือผมจะเริ่มงานรั้วหลังจากที่ฉาบเสร็จแล้ว ถ้าทีมงานเราสังเกตดูหน้างานนะหลังที่หนึ่งสองฉาบเสร็จเรียบร้อยหลังที่หนึ่งงานกระเบื้องกำลังเริ่ม สามสี่กำลังจะก่อเสร็จเร็วๆนี้แล้วก็ อย่างแค่หลังที่สามเหลือนิดเดียวก็จะก่อเสร็จแล้วจับเสียมบางส่วนหลังที่สี่อีกวันสองวันก็จบแล้วงานฉาบ แต่ผมให้ทีมงานช่างเรา มา ลุยงานรั้วควบคู่กันไป เพื่ออะไรครับเพื่อที่หลังที่หนึ่งหลังที่สองบ้านเราจะได้เสร็จเราจะได้ขอบ้านเลขที่เราจะได้ยื่นกู้เราจะได้โอนแล้วก็รันหลังที่สามสี่ต่อไปแล้วไปขึ้นโครงสร้างห้าหกเจ็ดแปดต่อไป บริหารทุน เป็นภาพประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าต้องรอฉาบเสร็จพร้อมกันทีเดียวสี่หลัง นะครับปูกระเบื้องเสร็จก่อนทั้งสี่หลังงานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จก่อนสี่หลังงาน รั้วรอบบ้านค่อยมาตามเก็บทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้อาจจะใช้ ทุนเยอะแล้วก็เวลามันก็จะไป นิ่งนานอีก อ่าต้องวางแผนเรื่องนี้ด้วยนะ แค่นี้ก็ใช้เงินเยอะแล้วนะครับนี่ แค่สี่หลัง งานคืบหน้าไปประมาณนี้ก็ใช้เงินเยอะแล้วนะ <laughs> นะครับโดยภาพรวม อ่าเป็นไงบ้างครับพี่พินิจ หน้างานถึงไหนแล้วขั้นตอนกระบวนการเป็นไงบ้างครับสอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิมคุณศักดิ์เป็นไงบ้างครับป้ายสวยไหมป้ายสวยไหม นี่ ป้ายราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเองนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเหล็กนะคือป้ายไวนิลของเราสี่เมตรคูณหกเมตร อ่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทก็ไม่แพงนะ งานออกมาดีมีคุณภาพ แผ่นเดียวนะครับ แผ่นใหญ่ขนาดนี้แผ่นละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ติดออกมาด้านหน้าโครงการแบบนี้เลย อ่าแล้วเราติด ไอ้ขวางนะคือเป็นลักษณะของการติดขวางถนน ติดขวางแนวถนนไม่ใช่ไปขวางทาง รถเข้าออกนะติดขวางแนวถนน บางที่เขาก็ติด เป็นแนวเดียวกันกับถนนก็มีนะครับ เนี่ย หนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ มีเพียงแปดหลังเท่านั้นนี่จอง สองพัน บาทที่แรกผมว่ากะว่าจะจอง สองพัน คืนได้เงินคืน สามพัน แต่ทำไม่ทัน <laughs> ก็จะจอง สองพัน ได้เงินคืน สามพัน ทำไม่ทันก็อาจจะทำช่วง วันแรงงานที่ผ่านมานะครับก็เลยไม่ทัน ก็ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวในรายละเอียดของออนไลน์ต่างๆเรายังสามารถที่จะโพสต์ลงไปได้เหมือนเดิมไง กำลังแบ่งแปลงห้าสิบถึงหกสิบตารางวา ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับพี่พินิจส่งมาให้ดูหน่อยส่งมาในกลุ่มก็ได้ครับมาส่วนตัวก็ได้ที่จริงอ่ะส่งมาในกลุ่มก็ได้ ทีมงานเราจะได้ดูไปด้วยกันจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันด้วยว่าตอนนี้พี่พินิจไปแบ่งแปลง ขั้นตอนเป็นยังไง แปลงสวยงามไหม ทำไมถึงแบ่งประมาณนี้ <laughs> เพราะอะไรถนนกว้างเท่าไร รอเวลานานหรือเปล่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างทีมงานเราจะได้เรียนรู้กันไปด้วย นะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับพี่พินิจคุณอาร์ต <coughs> คุณศักดิ์และก็ทีมงานเราทุกทุกท่าน ช่วงหลังมานี่ผมสั่งทรายแบบ เป็นรถบรรทุกนะ สั่งทรายแบบเป็นรถบรรทุก ก็โดยรวมก็ถือว่า safe กว่าเราลองหาแหล่งพวกนี้ดูนะครับช่วยได้เยอะสั่งทรายแบบเป็นรถบรรทุกหินแบบเป็นรถบรรทุกของแบบเป็นล็อตๆในส่วนไหนที่เราใช้เร็วนะครับไม่ต้องมาสต็อกนานส่วนไหนที่เราใช้เร็วนะเราค่อยสั่งมาแบบเยอะๆอย่างเช่นทรายฉาบเนี่ยผมก็สั่งมารถบรรทุกอ่า มันก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คิวได้ แต่มันได้แบบเต็มจริงๆแบบได้เยอะจริงๆแล้วก็ถัวเฉลี่ยออกมาต่อคิวก็ถือว่าถูกนะครับ สั่งมาบรรทุกหนึ่งก็ใช้ได้สองหลัง ฉาบได้สองหลังจบเลย เพราะเรายังใช้ทรายละเอียด ผสมกับปูนฉาบเสือพัดในการฉาบอยู่นะครับ ประมาณนั้น แบ่งปันให้กับทีมงานเรา สามบาทห้าบาทสิบบาทเยอะๆมันก็กลายเป็นเยอะนะครับหลายๆตัวหลายๆชิ้นก็กลายเป็นเยอะได้นะท่านเจ้าของโครงการรอบคอบรอบคอบนะครับ โอเค โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมีอะไรปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิม เดินทางต่อไป กฎของผู้ชนะมีเพียงข้อเดียวห้ามล้มเลิก ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย